โอเคครับผม แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Monster Hunter Freedom Unite กันอีกแล้วนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วเราสู้กับ ตัวอะไรวะ จำไม่ได้ละเดี๋ยว เราสู้กับเซฟิโดมไปเนาะ โอเค แล้วผมก็ได้ไป ฟาร์มเท่าที่ฟาร์มได้ก็ได้มาเป็นดาบ นี่มา Golem Blade ความคมก็ไม่ค่อยถึงขั้นเขียว แต่พลังโจมตีนี่เยอะเยอะมาก แล้วก็บวก defense อีก 2 ก็โอเค ก็โอเค ก็ยิ้มอ่อนๆนะ โอเคมาแล้วตัวต่อไปที่เราจะไปสู้ ผมว่าผมได้เลือกคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม กับตัวละครของผมแล้ว เป็นเจ้านี่แล้วกัน ไดเมียวเฮอร์มิทอร์ ก็รู้ๆกันอยู่นะ เป็นปูกุ้งหอย อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวดูของเช็คของก่อน อ่าฮะ นี่ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่าดาบเรานี่คมเหลืองนะ ค่อนข้าง อันนี้อยู่ โอเค ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวแวะกินข้าวแมวซะหน่อย โอเค อ้าว อ๋อ แสดงว่าผมกินไปแล้วนี่หว่า ตอนที่ฟาร์มอยู่ โอเค ขอโทษ ขอโทษ โอเค รับ quest เลย โอเค เดี๋ยวผมตัด part ไปเลยแล้วกันเนาะ น่าจะอยู่ map 7 เพราะว่า เดี๋ยววนต้องวน เฮ้ย ไม่ ออกไปเลยดีกว่าวะ เดี๋ยวกินคูดิ้งไป โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ map 7 map 9 ไอ้ห่า งงอะไรวะเนี่ย ตายแล้ว เร่งเลย เร่งความเร็วเลย เราเคยเจอมันละ ใน Freedom 2 ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราเจอมันภาคนี้จะมีอะไรเปลี่ยนไปไหม โอเค เกือบแล้วมึง เฮ้ย วับมันนั่นน่ะ ไอ้นี่มันร้าย เฮ้ย วิ่งบนก่อนคือดี เอาละ งามไส้แล้วโก สัตว์เสือกฟันโดนกระดองอีก ไป เอาแขนมันดิ เออ เด้งไปดิ สวย เริ่มมาก็อนาถซะแล้ว อะไรครับเนี่ย ขอขั้นหนึ่ง สวย โดนหรือเปล่าวะน่ะ โอ้โห ชีวิต สวย มันต้องให้ได้อย่างนี้ดิ เฮ้ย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 อันน่าโอ้แมวตายไวจังวะ ไอ้เวนอยู่ไม่คุ้มเลย เฮ้ยเสือกโดนอีก ยา เอาอีกแล้วไม่เข็ดอีกแล้วยังอีกยังอีกยังไม่หยุด ลงดาบอีก เปรต พอสวย เฮียไม่สวยละ จะจบไม่สวยละกูอะ อึ๊บ โอเคมันมุดดิน มันมุดดินถ้าเล่นแบบมักง่ายก็ ขึ้นที่สูงไว้จบ แต่ถ้าอยากเน้นความมันก็ ปาโซนิกบอม อ้าวเฮีย เฮ้ยมันขึ้นไวยังวะ เอาอีกแล้วโดนกระดองโอ้ไม่โอเคโอเค ตกใจไง อ้าว นี่ เอานี่มาถือเลยโพชั่น นี่อะไรวิบวับวะ อ้าวไอ้นี่ชอบพุ่งมาอ่ะได้พุ่งนะกูจัดให้สับเข้าหน้าไปดิกูจะไปเก็บของ ถ่วงเวลาไปโลก ก็ดีดิ มา กว่าจะถึงชั้น3มึงก็ไอ้นี้อยู่ดีได้จัดให้ นี่ไง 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 แข็งเหรอแข็งเหรอ แข็งเหรอ แข็งเหรอ แข็งใช่ไหม แข็งใช่ไหม ชิบหายแล้วโดนลุมโอ้ยเหี้ยกูจะตายเอา เฮ้ยมันกำลังอึนอยู่จังหวะนี้แหละ ก็ถือว่ายังได้อยู่ ลังหินช่วยได้ ช่วยได้ก็เฮียแล้วแม่งทะลุไอ้สัส โอ้โหเฮียทั้งปลาทั้งแรปเตอร์ทั้งกุ้งหอยเฮียอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยชิบหาย เฮ้ยจุ๊บไว้สบายให้สเนล มึงเอาดิเอาเหรอ เรียบร้อย มาเอาดีๆละ ติดมันติดเล่นนะเด็ ไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ยแต่ก็ดีโอเค นอนยาวๆไป นั่นแหละปลุกด้วยนั่นแหละดี ถือว่าเตรียมดี ไอ โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยพวกตัวน่ารำคาญว่ะ ไอ้เหี้ยเรามีทั้ง3ตัว แม่งไม่ลงดาบนี่พวกมึงนี่ไม่ดีขึ้นเลยนะพวกมึงอีกพวก ยำ มึงไม่ต้องสปอนมาอีกนะเว้ยมึงเอาแค่3ตัวนี้ก็พอนะ เว้ยนะ ดีช่วยตีกันหน่อย ต้องอย่างนั้นดิโอ้เหลือตัวเดียว นั่นแหละ ไอ้เหี้ย โอ้ไม่ได้ว่ะ เหมือนมึงรู้อะ ไม่แดกกูหรอกสัตว์ ต้องตีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวว่ะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย โอ้โห เจอตัวไหนกูว่าเคาะเคาะเคาะไอ้เหี้ยกูจะไปเล่นคอนแล้วนะถ้ากูเคาะบ่อยขนาดนั้น ดู โอ้โหไอ้เหี้ย กูฟันได้แต่หน้ามันใช่ไหมกูจะได้เล็งแต่หน้าแล้วนะทีนี้ ไอสัตว์กำลังแดกเลย มาดิ ไอ้นี่เฮีย ไอ้เฮียแล้วกล้ามแม่งใหญ่ชิบเป๋งเลย จะหาจังหวะไหนเนี่ย โอ้โห พระเจ้าจอร์จ มันไม่ยอดเลยวะซาร่า ตรงไหนก็เด้ง ไม่ทันแน่ สวย มา แลกๆกันไปเว้ย สวย เฮียเด้งดีจังเลยมึง จะเอาชิ้นส่วนมึงมาทำเป็นดาบ โอ้โหเหี้ย แสดงว่า นี่เข้าเนื้อ นี่ กระดอง กล้าม แข็งไอ้เหี้ยตีจริงๆมีแค่หัวขา แต่ถ้าดาบเขียวก็อาจจะไม่มีปัญหา โอเคไหนดูซิ ปลดล็อกดาบอะไรให้ทำใหม่ๆมั่ง ดาบเขียว อยากได้ซะเหลือเกิน แต่จริงผมทำเอาไว้แล้วล่ะเนี่ย เป็นบัสเตอร์เบด ก็ตอนแรก เก็บอีกนิดหน่อยจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ ไม่ต้องไปซื้อไอ้เลเวนเบดอะเพราะว่าเดี๋ยวอัพไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ไปขั้นเลเวนเบดอยู่ดี อันนี้ใช่แหละ LG เล็ก โอ้ยมอนเตอร์ฟุตอีกแล้ว โอเค นี่มีทอวะ อ๋อสวยงาม เอาไดเมียวอีกสักตัวไหม ไดเมียวอีกสักตัววะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนดาบก่อน เป็นตัวที่สู้ด้วยไม่ได้วะถ้าใช้ดาบเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรา ไป มีดสวย ไปซี่แครอท ต้องออกมาดีแน่ แดก สวยเลือดกับ Attack Strength เยี่ยม ดูดิ ขออนุญาตแวะกินน้ำแป๊บหนึ่ง โอเคมา สู้กับตัวเดิมแหละแต่คนละแมปเป็นไดเมียวเหมือนกันมา เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อทันไหมวะเอาทันได้อยู่ มีอะไรซื้อมั่ง โอเค โพชั่น ไม่ต้องหรอก เฮิร์บซะหน่อยอะ กันไว้กันไว้เหนียวเหนียว อ่ะเรากูรับ quest แล้วไอ้เหี้ยไป กูเกลียดว่ะ ไม่อยากให้มันมาแบบเนี้ยได้ไหมวะ ไอ้เหี้ยโอ้ยอะไรที่กูเกลียดแม่งมักเป็นจริงเสียด้วย โอ้ไอสัตว์เพิ่งจะมากลัวโอ้ยพอคุณ มาไว้ก่อนแล้วกัน เราต้องกำจัดหมูป่าก่อนไม่งั้นซวยแน่ เอ้าเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงหน่วงอะไรเนี่ยฮะมึงหน่วงอะไรเพื่อน โอ้โห ทุกอย่างดูหน่วงทันที ไม่เป็นไรเว้ย เราจัดการหมูป่าได้แล้วที่เหลือก็ easy map นี้กูเกลียดอย่างเดียวกูเกลียดหมูป่าแค่นั้นแหละหรือ map เฮียอะไรก็ได้ที่มีหมูป่ากูเกลียดหมด เฮ้ยไอ้เหี้ย เออแต่มึงฉลาดกว่าตัวเมื่อกี้ว่ะโอเคกูยอมรับ ยังไม่ทันไรเลยกูเสีย first aid ไป2ขวดแล้ว แม่งดักด้วย ไงล่ะ นี่ถ้าเป็นดาบกระดูกอะไอ้เหี้ยเด้งตั้งแต่ดอกแรกแล้ว เย็ดแมมสัตว์หมูป่าไอ้เหี้ย หนังหมา มาดิ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เฮียมันขุดละอย่า อ๋อมันย้ายแมปโอเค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  โอ้เฮียหนีหมูมาเจอแรปเตอร์หวยเทิร์ด กูเมกา รอเลย นะ เฮ้ย โอ้โห มึงขนาดกูนอนแล้วมึงยังงัดขึ้นได้เหรอเนี่ยโอ้ my god ไอ้เหี้ย หลบตัวนู้นมาโดนตัวนี้ นี่อย่างเงี้ยกูชาร์จได้เต็มที่เลยนะ กูโดนมันโอบกอด ด้วยความรัก เอ้าไอ้เหี้ยยังจะโดนอีก กระเด็นได้ไงอ่ะ มึงพ่นน้ำกูอยู่ตรงแขนมึงอ่ะไอ้เหี้ยแค่มันง้างแข็งออกกูก็กระเด็นแล้วเหรอ ได้ สวย มันกำลังกริ้วมันกำลังกริ้ว มาสัตว์ขอแบบเต็มๆเลยนะ2 3บิน ไม่เป็นไรเน้นความสะใจ ไม่เป็นไรกูพกมาเยอะไอ้หำ อย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะ ไอ้เหี้ยเห็นกูอีก เมียย้อย ไม่เอาดีกว่าระดับนี้ต้องเมกาละ เซฟ มันไปอยู่นู่นซะแล้ววะ เจอหมูเจอแรปเตอร์เจอลิงวะเอาให้ครบไปเลย เฮ้ยเหี้ยมันจะวิ่งมาทำไมเนี่ย เอาสัตว์ เฮ้ยอย่ามึงไปไอ้เหี้ย โอ๊ย แถวนั้นมีหมูป่าป่าวะตรงนั้นอะแมป9จำไม่ได้ละแต่ว่าน่าจะมีแหละ อ๋อพวกเดียวกันโอ้พวกเดียวกันเองไอ้เหี้ยอย่าประมาทนะเว้ยพวกเดียวกันอะบอกเลย ดูดิแม่งวิ่งเร็วกว่าตัวบอสอีก เอาแต่ตายแล้วโอเค เยี่ยม เฮ้ยมันกำลังอึน มาตรงกว้างๆล่อมันมา อ้าว อะไรของมึงเนี่ย งั้นเราทำให้มันเห็นเรา วิ่งมา วัด มันยาวตรงนั้นเหรอ มันขุดไปขุดไม้ละขุดไม้ละ มา ไกลอีก สวย กำลังดี ถ้าดาบคมนะมึงก็ easy ดาบกูไม่คมไม่เฉยแหละกูเลยเสียหลักไงโอ้ เรียบร้อย จัดไปได้เมียว2ตัว ตัวแรกที่มันยากเพราะว่าดาบผมมันเหลืองเฉยๆมันก็เลยแบบเสียหลักไงบางทีจังหวะที่มันควรจะได้ damage สูงๆมันกลายว่าโดนแบบสับไปดอกแรกแม่งก็เด้งแล้วอ่ะ โอ้โหมันก็เลยซวยไง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจอตัวนี้ก็ ผมว่าคมเขียวขึ้นไปอะดีที่สุดละ easy เลยถ้าเจอตัวนั้น ไม่มีจุดไหนที่เด้งเลยนะ ไหนดูซิ ทำอะไรได้บ้าง โอ้ยนี่ไม่เอาอะไม่อยากทำว่ะ ต้องหาคราฟหอกมาละ เพราะเดี๋ยวอาจจะได้ใช้จริงๆ ครับได้โอเค ครับได้โอ้ จะหาคราฟมาใช้โหแต่เงินไม่พอว่ะต้องไปฟาร์มเงินอีกยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอไว้ แต่เพียงเท่านี้ จัดไปละเฮอร์มิทอร์2ตัว เน้นๆก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มซ้ำเพื่อว่าจะเอาชุดมันมาใช้กันแล้วกัน เพราะว่าผมว่าชุดไอตัวเฮอร์มิทอร์นี่มันก็ อึดใช้ได้เลยนะ defense ค่อนข้างเยอะเลย ก็ see you again next time ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับ